Come on, come on, you gotta.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับคุยข่าวบันเทิงกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของหนุ่มต่อธนภพขวัญใจเด็กแนวกันบ้างค่ะเมาส์ต่อธนภพไม่เหมาะขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ใครๆก็อยากจะคว้าตัวไปร่วมงานด้วยซะจริงๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับหนุ่มต่อธนภพเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวแอบเมาส์กันค่ะว่าช่องวิกน้อยสีเนี่ยทาบทามหนุ่มต่อให้ไปเล่นละครด้วยแถมตอนนี้ยังมีกระแสวิจารณ์อีกด้วยค่ะว่าหนุ่มต่อไม่เหมาะสมที่จะขึ้นแท่นเป็นพระเอกแบบเต็มตัวล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มต่อที่งานแม็กจีนนักข่าวเลยอดไม่ได้ค่ะที่จะถามถึงเรื่องนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยให้เราฟังค่ะว่ามีช่องวิกน้อยสีติดต่อมาจริงตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางผู้ใหญ่เป็นคนคุยค่ะเพราะตนเองไม่สามารถพูดรายละเอียดในเรื่องนี้ได้ส่วนกระแสวิจารณ์ในโลกโซเชียลนั้นหนุ่มต่อบอกด้วยค่ะว่าคนอาจจะติดภาพกับบทนักเรียนในซีรีส์เรื่องฮอร์โมนแต่พอถึงจุดๆหนึ่งก็อยากจะรับบทที่โตกว่าค่ะถ้าผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ก็อยากจะทำงานให้เต็มที่ค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากหนุ่มต่อพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ครับผมก็จริงๆมีติดต่อเข้ามาแล้วครับผมแล้วก็มีการคุยกับผู้ใหญ่แล้วครับแต่ว่า คือผมก็ไม่รู้ว่าจะสามารถ พูดรายละเอียดได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้เป็นเรื่องของการดำเนินงานของผู้ใหญ่มากกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ครับผมแต่ถ้ามีการร่วมงานเกิดขึ้นได้จะดีมากครับผมก็จริงๆแล้วคือส่วนตัวเคยพูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วเรายินดีอยู่แล้วที่เราจะร่วมงานกับทุกๆคนอะไรเงี้ยครับละครแนวไหนฮะแล้วแนว น่าจะกึ่ง romantic comedy นิดนึงครับผมจริงๆแล้วคือรายละเอียดเนี่ยบอกได้ตามตรงว่าผมยังไม่ทราบ รายละเอียดที่แน่ชัดจริงๆครับ
กี่เรื่องครับที่จะได้เห็นกันในปีหน้า ที่เราคุยกันไว้
ที่มีตอนนี้แน่ๆฮะ3ครับ ครับ
สามนี่คือหนัง
เป็นผสมกับซีรีส์อะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่รวมหนังปลายปีครับ ก็ผมว่าจริงๆแล้ว เหมือนอาจจะด้วยการติดภาพผมหรือเปล่าไม่แน่ใจที่แบบว่าเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว ถึงจุดหนึ่งอ่ะผมไม่สามารถอยู่ในชุดนักเรียนได้ตลอดนะฮะถึงจุดหนึ่งผมก็ต้องก้าวไปเป็นวัยที่ไปได้เล่นวัยที่โตกว่านี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาผมก็พร้อมที่จะทำให้มันเต็มที่แล้วก็อยากจะทำให้มันออกมาดีครับไม่กดดันนะครับคือรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ผมพร้อมจะคว้าทุกโอกาสที่เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ผมเชื่อว่า ผมทำงานแบบที่เต็มที่มาตลอดนะฮะผมเชื่อว่าการที่เราทำงานเต็มที่ผลงานมันจะออกมาดีเสมอ
เอาเป็นว่าเร็วๆนี้เราคงได้เห็นผลงานทางด้านละครของหนุ่มต่อแบบเต็มตัวนะคะส่วนเรื่องกระแสเมาส์ในโลกโซเชียลเนี่ยหนุ่มต่อก็ไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรกับเรื่องนี้เลยค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มต่อด้วยนะคะ
You've got a heart as loud as lion, so why let your voice be tamed? Maybe we're a little different, there's no need to be ashamed. You got the light to fight the shadows, so stop hiding.